ดูกันนะครับระหว่างเรือพัชรภูมินทร์นะครับร่องน้ำที่หนึ่งที่สอง
ออกมาแล้ว
เอาละไว้ออกมาแล้วพี่น้องชาวศรีสะเกษและพี่น้องชาวเรือมาดูกันเที่ยวนี้ต่างคนมีเท่าไหร่ใส่หมดเพราะวันนี้คือศึกแข่งความหมายแล้วเป็นการชิงอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่แต่ว่าจะเป็นใครในเมื่อต่างคนต่างโบต่างเบียดต่างคนต่างก็ยีต่างคนต่างก็ยังไม่มีใครรวมใครไม่มีใครยอมใครเลยว่าตรงนี้ต่างเรือใบพายพลิกกันมาเป็นกล้วยปิ้งหรือว่าพลิกไม่สุกแล้วเหมือนไก่ย่างไม้มาดันหรือว่าพลิกไปพลิกมาต่างคนต่างลุกต่างคนต่างรับต่างคนต่างผัดกันนำผัดกันแรงดูว่าใครดีใครอยู่ภัทรภูมินอยู่ในรูที่หนึ่งเทพวชิรวิทย์ตัวเจ๋งจ๋าอยู่ในรูที่สองจักรนารายณ์จักรนารายณ์จากสระบุรีอยู่ในรูที่สามเพชรมงคลพิษณุโลกอยู่ในรูที่สี่ไม่เกรงศักดิ์ไม่เกรงสีแล้วครับพี่น้อง
ครับมาดูเที่ยวนี้เที่ยวชิงชนะเลิศเที่ยวแรกครับมาดูจักรนารายณ์กับเทพวชิรวิทย์ครับอยู่รูกันคู่รูสองและรูสามบี้กันมาดูไม่ออกบอกไม่ได้คู่นี้คู่รักคู่แค้นตลอดกาลระหว่างเทพวชิรวิทย์กับจักรนารายณ์นารายณ์
เรียกว่าคู่แข่งตลอดกาลแต่ว่าจะแซงได้หรือไม่ได้ผ่านมาระยะทางสองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดดีว่าเรียกว่าเรียกว่าเสื้อแสบตานั่นคือทางด้านของเทพวชิรวิทย์ไล่บทไล่เบียดไล่เสียดกระจักละลายเสื้อเหลืองไล่บทไล่บี้ขยี้แสงทันหรือไม่
ร้อยเมตรสุดท้ายครับดูไม่ออกยังบอกไม่ได้นำแบบหล่อๆแล้วทีเดียวครับในนามของเทพวชิรวิทย์นำโด่งขึ้นมาเล็กน้อยไล่บทไล่บี้ไล่จี้ตามมาในนามของจักรนารายณ์
ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเอาละไว้วิชรวิทย์แสงได้แสงไปจักรนารายณ์ไรเคาะไรกอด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 จักรนารายณ์จะแซงได้ไม่ได้แซงได้ไม่ได้แซงได้
จักรนารายณ์ ไม่ได้ ไม่ได้
แซงได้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 
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
แล้วก็ไหลเรือ
เข้าเส้นชัย
โอ้
สุดยอดครับ สุดยอดความมันครับในประเภทเรือสามสิบฝีพาย
ครับเดี๋ยวรอผลจากเป็นทางการครับจากคณะกรรมการครับตอนนี้ครับ สักแป๊บหนึ่งครับมาคุดมันครับคู่มันครับในรอบเดือนรอบปีก็ว่าได้ครับสองปีกว่าๆครับที่เราไม่เจอกันครับในศึกเรือยาวครับถิงเจ้าสายน้ำวันนี้เจอกันแล้วครับ
สองปีไม่ได้แข่งสองปีไม่ได้แข่งมันแน่นอก
สองปีกว่าๆครับ
ก็เลยจะมายกออกที่สนามศรีสะเกษ
สนามอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำแห่งนี้ฮะ
ครับรอผลการตัดสินครับอย่างเป็นทางการนะครับจากคณะกรรมการนะครับ เที่ยวแรกผ่านไปครับเดี๋ยวมีกับสายน้ำอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ หลังจากนี้ครับคู่ต่อไปครับมาดูครับชิงอันดับหนึ่ง นะครับประเภทเรือยาวกลางครับสี่สิบใบพายครับรุ่นที่หนึ่งครับสิงห์ปทุมรุ่นที่สองหงฟ้ามหาราชรุ่นที่สามนะครับเขาวงนาวาครับเข้าเทียบทุ่นเลยครับ ครับ
เราไปดูที่หนึ่งครับสิงห์ปทุมจากปทุมธานีครับ หงฟ้ามหาราชตรงกลางครับเรือดีจากเจ้าถิ่นครับศรีสะเกษครับ ปิดท้ายด้วยเขาวงนาวาครับ